แต่แรกอันนี้จะเป็นเมนูหลักนะคะ ตัวค้นหาพื้นที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เวลา GPS อยากไปไหนก็คือค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะโดยใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเมนูลัดของตัววิทยุนะคะ เมนูแรกนะคะ ขออนุญาตคลิก ตัวนี้นะคะจะเป็นแถบเมนูนะคะกดเข้าไปเมนูแรกจะเป็นการตั้งค่ารถยนต์นะคะ
ครับ
การตั้งค่ารถยนต์นะคะ จะมีรายการที่ใช้บ่อยส่วนมากเลยจะเป็น โหมดของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งเสียงเป็นตัวอย่างให้ดูว่าใช้คำสั่งเสียงประมาณไหนอย่างนี้นะคะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ภายในรถยนต์นะคะ อันนี้จะเป็นสวิตช์ Heads Up Display ที่สะท้อนกระจกเห็นไหมคะ ตัวนี้จะมองเห็นแค่คนขับอย่างเดียวใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคตัวนู้นครับอ๋อ
แล้วก็การชาร์จไร้สาย wireless charge เปิดใช้งานแล้วนะคะเรียบร้อย
ครับ
ต่อไปเมนูที่2นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับตัวรถยนต์นะคะ ตัวรถยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกประตูนะคะ จะเป็นปลดล็อกทั้ง
อืม
4 ประตู หรือปลดล็อกทั้งคนขับ
อ๋ออันนี้ก็อยู่ได้อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
เฉพาะคนขับก็ได้ ใช่ค่ะ หมายความว่าถ้าคนขับไม่เปิดประตูอย่างนี้ คนทั้ง 4 คนที่อยู่ในรถจะไม่สามารถออกได้
อืม
อันนี้เราตั้งไว้ที่ปลดล็อก 4 ประตูก่อนเนาะขออนุญาตปิดวิทยุนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ ตัวนี้ตั้งเป็นปลดล็อก 4 ประตูนะคะแล้วก็ล็อกความเร็ว หมายถึงว่าเราขับไป แล้วจะให้เซ็นทรัลล็อกอะค่ะเขาล็อกตอนความเร็วกี่กิโลเมตรก็ได้
อ๋อ
เป็น 8 ก็ได้หรือ 15 ก็ได้ แต่ถ้า 15 มันนานไปเอาสัก 8กำลังดีนะคะ
อืม
ก็ปลดล็อกเมื่อดับเครื่องอันนี้เปิดไว้เลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นพับอัตโนมัติเนาะ
ครับ
โอเค ที่ปัดน้ำฝนตั้งไว้เป็นที่ปกตินะคะคือเขาจะจับตามเม็ดฝนอยู่แล้วแหละเนาะโอเค
ครับ อืม
แล้วก็ต่อไปจะเป็นระบบไฟนะคะ ระบบไฟก็จะเป็นหน่วง เวลาการประหยัดพลังงาน อันนี้คือตั้งค่าตามโรงงานไว้เลยกำลังดีที่เขาตั้งเซตไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็ไฟโหมดสปอร์ตหมายถึงไฟที่มันจะกระพริบสองข้างเนี่ยค่ะ
อืม
เวลาที่มีรถสวนมานะคะ ให้เขากระพริบเนาะ อันนี้เปิดไว้เลยเป็นระบบความปลอดภัยของตัวรถ
ก็คือ ที่หูนี่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ที่เป็นรูปไฟเนี่ยค่ะรถสองคันอย่างนี้
อ๋อครับ
แล้วก็การแจ้งเตือนโหมดค้นหารถนะคะ เราจะให้เขาเวลาที่เรากดค้นหาตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ จะให้ดังเฉพาะเสียงแตรหรือจะให้มีแค่ไฟหรือทั้งแตรทั้งไฟก็ได้
ครับ อืมครับ
อันนี้ก็คือตั้งไว้แบบนี้เลยเนาะ
โอเค
แล้วก็โหมดการขับรถนะคะ มี 4 โหมดเนาะ มีโหมดมาตรฐานนะคะ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็โหมดสปอร์ต
ครับ
โหมดสปอร์ตอันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่แบบ ขึ้นเขาหรือว่าแบบอยากใช้โหมดสปอร์ตอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะกินน้ำมันนิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
ต้นเป็นมาตรฐาน แล้วก็พื้นที่มาก็ใช้ในกรณีฝนตกหนักๆถนนลื่นนะคะ อันนี้เขาจะช่วยในการยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ระดับการคืนพลังงานในตั้งค่าไว้ที่มาตรฐาน แล้วก็เวลาที่เราไปล้างรถอะค่ะ จะเป็นเหมือนเครื่องล้างรถอัตโนมัตินะคะ เราก็เปิดโหมดนี้
อืม อืม
ให้เขานะคะ
แต่ว่าถ้าเอาไป car care ธรรมดาก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็โหมดลุยน้ำอันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันมีความลึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เปิดโหมดลุยน้ำไป ตอนนี้เขาจะตัดกระแสไฟภายในรถเพื่อจะวิ่งรถน้ำมันอย่างเดียวนะคะ
ครับเหมือนเมื่อวานกรุงเทพน้ำท่วม
ใช่ แล้วก็ การจอดรถนะคะ อันนี้จะเป็นการทำงานของเซ็นเซอร์ทั้งหมด ขออนุญาตเปิดไว้ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็กล้อง 360 องศารอบคันอันนี้เราจะตั้งไว้ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะคะเดี๋ยวไว้สัก
อืม
30กำลังดี แล้วก็การขับขี่อัจฉริยะนะคะ ตัวนี้เหมือนเป็นการทำงานของเซ็นเซอร์ทั้งหมด 12 ตัว เวลาที่มีคนเดินมาใกล้รถแล้วแบบสมมติเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
รถเขาก็จะช่วยเบรกนะคะ
อืมก็คือเบรกกับอันนี้รถเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือเปิด ใช่ค่ะ เปิดให้หมดเลย แล้วก็ตัวช่วยด้านหลังนะคะ เวลาที่มีรถมาใกล้หรือสองฝั่งเนี้ยค่ะ มาจี้ท้ายเรา เขาก็จะได้ทำงานนะคะ ก็จะแจ้งเตือนเราทั้งหมด
ครับผม
แล้วก็ตัวช่วยให้อยู่ในเลน อันเนี้ย ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดถ้าเรารำคาญมาปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ
อืมอืม อืม
โอเค แล้วก็อ่านป้ายจราจรล่วงหน้านะคะ เราเปิดไว้เลย ป้ายจราจรตรงนี้เวลาเขาเห็นป้ายอะไรเขาก็โชว์ขึ้นมาเฉยๆนะคะเขาไม่ได้
ครับ
drop ความเร็วให้เรานะ
อ๋อไม่ได้ drop ความเร็วก็คือแจ้งเตือนเราว่า
ใช่ค่ะเขาเหมือนเขาเจออะไรเขาก็โชว์ ใช่ค่ะ
อืม
จะโชว์ขึ้นมา แล้วก็อื่นๆ ตัวนี้ก็จะเป็นการ reset การตั้งค่ารถยนต์ หมายถึงว่าเราอาจจะตั้งอะไรไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เราจำไม่ได้ แล้วก็มา reset คืนค่าโรงงานตรงนี้นะคะ
อืม แต่ว่าไม่ต้องใส่รหัสผ่านอะไร
ไม่ต้องใช่ค่ะเขาก็จะกลับไปคืนค่ามาตรฐานที่มาครั้งแรก
อืม อืมครับครับ
ตัวนี้ได้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์เรียบร้อยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมัลติมีเดียท้องถิ่น ก็จะเล่นวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB วิดีโอนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกก็มาเลือกโหมดตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มัลติมีเดียออนไลน์ อันนี้จะเป็นพวกApple CarPlay Android Auto อะไรเงี้ยค่ะ ก็เสียบสายได้ หรือว่าเล่นผ่านบลูทูธได้นะคะ
อืม อืม
พวกจูพวกอะไรก็ผูกบัญชีเข้าไปได้เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งของเราเลย
ครับ
แล้วก็ศูนย์ข้อมูลส่วนบุคคลก็คือจะให้เรารู้ว่าตอนเนี้ยผู้ใช้รถคันนี้เป็นชื่อนี้เบอร์โทรนี้นะ
อ๋อ
ถ้าเราจะออกแล้วเครื่องพี่ผู้หญิงเข้าต่อก็คือสลับบัญชีตรงนี้นะคะ
ครับ
เข้าได้แค่ทีละเครื่องเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็การตั้งค่าระบบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น บลูทูธเปิดบลูทูธก็คือชื่อบลูทูธคือชื่อตัวนี้
อืม
นะคะ แล้วก็Wi-Fi นะคะ หมายถึงเราจะแชร์ออกมาหรือแชร์เข้าไปอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ระดับเสียงนะคะ เสียงนำทาง เสียงพูดถ้าเขาเบาไปเราก็เพิ่มให้เขาหรือไม่ก็เพิ่มตรงนี้ก็ได้
อืม เสียงที่มันไอ้ติ๊ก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 เนี่ยมันลดลงได้ไหมครับเสียงเตือน
เสียงเตือนใช่ไหมคะ เสียงเตือนระบบนำทางตัวนี้ไหม
ใช่
เนี่ยค่ะได้ นี่เราก็มาปรับตรงนี้ได้เลย
จับคู่บลูทูธตรงนี้
โอ้โหทำไมจับคู่เร็วจัง
จับไว้เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลอง
เฮ้ย รถ
ระบบ
ฉัน
ดู
รถ
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็การแจ้งเตือนของรถยนต์ในนี้เราก็ตั้งไว้ระดับปกติของเราเนาะก็คือระดับกลางนะคะ
ครับ
การตั้งค่า
ใช่ใช่เดี๋ยวมันมีที่เขา
เสียงที่ว่าเป็นลำโพงแยก
นัดไว้ที่พัทยา
ซ้ายขวาค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นทั้งคันเนาะ
แต่เขามีโปร
ครับ
ถ้าสมมุติเราจะปรับแยกเราปิดตรงนี้ก่อน นะคะ แล้วก็ปรับ
อืม
ใช่เลื่อนอย่างนี้ได้เลย
ดูฟู้ดแคทว่าแต่เขางดรับต่อไหม
แบบนี้ได้เลย แต่ถ้าจะให้ดังทั้งคันกดตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ไหม
อืมรอบคัน
เขาก็จะทั้งคันใช่ มาปรับตรงนี้ได้เลยแล้วพงเขาจะแยก
แต่โปรรัฐบาลนี่ ถึงหน้า
ข้างหน้าข้างหลังหรือเฉพาะข้างหลังแบบนี้ก็ได้
ปีหน้า
บางคนขับรถไปคนฟังคนขับอยากฟังคนนั่งไม่อยากฟังอะไรแบบนี้เราก็เลือก
อืม อืมอืม
เหมือนเขาผลิตไม่ทันใช่ไหมอืม
ตำแหน่งได้ แล้วก็ การแสดงผลนะคะอาจจะเป็นหน้าจอคนขับปรับความสว่างตัวนี้
เพราะว่าเหมือนมันได้รับส่วนลดจากรัฐบาลไง
อ่าครับ
นะคะ โอเคเราก็เข้ามาปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับหน้าจอแล้วก็เวลาเราตั้งไว้ที่ 24 ชั่วโมงนะคะ ภาษาเปลี่ยนได้ 2 ภาษาคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
ครับ
แต่เวลาใช้คำสั่งเสียงใช้ภาษาไทยเท่านั้นนะคะ
อ๋อเพราะว่าอัปเดตมาแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็การปรับแต่งตัวนี้ก็จะเป็นชื่อเขา
อ๋อ ใช่ไหม
ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้
อืม
ชื่อเขาก็คือสวัสดี Haval
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยได้ไหม
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ฉันดู
เปลี่ยนเป็นวิลาครับวิลา
เวลาเนาะ
สวัสดีวิลาเหรอ
ใช่
ยังไงอ่ะ
หรือว่าจะเอาคำว่าวิไลอย่างเดียวก็ได้
วินี้ไหมวิ
วิลาเราลิงสระอาค่ะ
ครับผม
ลองเรียกได้เลย
สวัสดีวิลา
ฉันฟังอยู่
อ๋อ
น้องเสถียรดีนะคะอัปเดตมาเรียบร้อย
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ต่อไปปรับแต่งก็คือจะเป็นชื่อเขานี่แหละโทน1โทน2แล้วแต่เนาะ
อืม
ว่าเราชอบเสียงแบบไหนนะคะ แล้วก็เป็นระบบเหมือนกันทีนี้เขาก็จะบอกชื่ออุปกรณ์นะคะ รุ่นที่ซอฟต์แวร์ไปอัปเดตไปล่าสุดคือเวอร์ชันนี้นะคะเราก็จะมีการแจ้งเตือนบอกตลอดเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งของเราเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็น นโยบายของตัวรถนะคะ แล้วก็รีเซ็ตกู้คืนเหมือนกันค่ะ
อืม
คืนค่าโรงงาน ถ้าเรากดอะไรไปเยอะๆ เราก็มารีเซ็ตตรงนี้ได้นะคะ
ครับ
โอเค แล้วก็ต่อไป ถึงไหนแล้วก็ ศูนย์ส่วนบุคคล อันนี้ไปแล้ว
ไปแล้วครับ setting ไปแล้ว
นะคะตั้งค่าระบบไปแล้วนะคะ แล้วก็การสื่อสารตัวนี้ค่ะ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นรายชื่อโทรเข้าโทรออกทั้งหมดเลย
อืม
รับสายหรือโทรออกได้เลยนะคะ
รู้หมดเลย
อืม
เราก็จะเห็นหมดประวัติการ
อ๋อ
ของคุณเนี่ย
โทร
ก็ของหนูไงหนูต่อบลูทูธไว้แต่มันเพิ่มได้ไหมคะบลูทูธเพิ่มใครจะเพิ่มก็ได้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ของฉัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
แต่ว่าได้ทีละเครื่อง
อ๋อหนู ก็เพิ่มได้
ได้ทีละเครื่องใช่ค่ะได้ทีละเครื่อง
เราจะกดโทรออกเราก็มาจิ้มตรงนี้ก็ได้นะคะ
ใช่
อืม
เราจะเห็นข้อมูลประวัติเราทั้งหมดเลย แล้วก็
อ๋อได้ทีละเครื่อง
ผู้ช่วยการ ใช้พลังงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ ถ้าเวลาที่เขาดึงพลังงานออกมาจากแบตเตอรี่หรือเครื่องยนต์เราก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะเดี๋ยวพอเราขับไปมันก็จะมีกราฟขึ้นนะคะ
อืม อ๋อ
โอเค
อันนี้คือเราก็มากดตรงนี้ได้
ใช่ค่ะดูตรงนี้ได้เลย
คือเวลาเราทำงานเราต้องกดที่หน้าจออย่างเดียวไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะควบคุมหน้า
อืม
มันไม่มีปุ่มตรงนี้
จอทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
เมนูหลักๆ
เหมือน
ก็ปุ่ม
ก็จะประมาณนี้
ปุ่มนั้นเหมือนของหนูอ่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องนะคะ กล้อง 360 องศารอบคันประตูไม่สนิทเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นกล้องใช่เลือกเป็น
อ๋อมันบอกเลยว่าไม่สนิท
3D 2D อย่างนี้ได้เลย
ตัวดูเวลาด้วยนะ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้
เวลาคะ
เลิก4 โมงใช่ไหมคะ
4:15
โอเค
4:19
อ๋อ
4 โมงเท่าไหร่จำไม่ได้
19ค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็จะมองเห็นกล้องรอบคัน แล้วก็เวลาถอยหลังเราก็จะมีเส้นแบบนี้ให้นะคะ ถ้าไม่ขึ้นกดตรงนี้ได้นะคะ
อืม ครับ
โอเคนี่จะเป็นกล้องอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ
เนี่ยเราผมจะลด
จะเบาใช่ไหม
มันได้ไหม
ลด
ลดลงอันนี้เบา
ลดเสียง
ลดเสียง
สุดไหมหมวย
เสียงไฟเลี้ยว
มันเป็นมาตรฐานนะคะ
ใช่มันเสียงมาตรฐาน
อืม
เห็นตอนนั้นที่พี่เขาเคยแนะนำเขาบอกลดได้
ใช่ค่ะ
ลด
ปรับลดได้
ลดได้เหมือนตอนวิ่งแล้วตอนเหมือน
ปรับลดให้
ถ้า
พอฟังเพลงอะ
มันเบากว่านี้
อืม
เดี๋ยวนะต้องลองปรับดู
ตั้งค่าการตั้งค่า แล้วก็คำว่าเสียง
เสียงพูดนี่เหรอเสียงนำทาง
เสียงแจ้งเตือนอันนั้นคืออันนั้นหรือเปล่ารู้สึกว่า
เสียงมัลติมีเดียระดับการโทร
เสียงการโทร
นี่
เสียงแจ้ง
พี่วีไอ้ข้างล่างข้างล่าง
เนี่ย นี่เหรอลด
หรือว่าการ
นี่ไง
เสียง
ตั้งค่าเสียงของ
อ่ะ
ต่ำๆนะ
อ่ะ
ลอง
อ๋อ
เดี๋ยวลอง
นี่เสียง
แล้วการตั้งค่าเสียงของ
ไม่
ไม่ค่ะอีกไอคอนหนึ่งเห็นไหมคะการ